แท็กซี่ขอลอง
ในการเดินทางทั่วกรุงเทพมหานคร ถ้าไม่ขับรถยนต์ส่วนตัว ก็ยังมีรถโดยสารสาธารณะหลากหลายประเภท ที่คนกรุงเทพสามารถเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์รับจ้างสามล้อเครื่อง รถตู้ รถเมล์ขสมก รถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ซึ่งมีความแตกต่างกันที่เส้นทาง ความสะดวก ความรวดเร็ว และอัตราค่าบริการ แต่ทั้งหมดก็ขาดความเป็นส่วนตัว อย่างไรก็ตามจากตัวเลือกที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น รถแท็กซี่ดูจะเป็นตัวเลือกเดียวที่ตอบสนองความต้องการทุกอย่าง เพราะนั่งสบาย แอร์เย็น ฝนตกก็ไม่เปียก และไม่มีข้อจำกัดเรื่องเส้นทาง
แท็กซี่มิเตอร์คนจน รับคนไปส่งจุดหมาย
เมื่อ 91 ปีที่แล้ว จากเดิมเรียกกันว่ารถไมล์ได้ถูกเปลี่ยนมาเรียกกันว่ารถแท็กซี่ ในยุคนั้นไม่มีแอร์ ไม่มีมิเตอร์ ใช้น้ำมันเบนซินเพียงอย่างเดียว เมื่อมาถึงทุกวันนี้ รถแท็กซี่มีแอร์ ใช้เกียร์ออโต้ ใช้เชื้อเพลิงทางเลือกอย่างติดแก๊ส มีบริการโทรเรียกใช้โดยตรง โดยไม่ต้องรอตามป้าย พร้อมมิเตอร์เก็บค่าโดยสารให้เป็นระบบสากล ทำให้แท็กซี่ถูกเลือกใช้บริการเป็นทางเลือกแรกๆ ทุกคนรู้ดีว่าทันทีที่ก้าวขึ้นรถ และโชเฟอร์ออกรถมุ่งหน้าไปยังปลายทาง มิเตอร์ค่าบริการจะเริ่มต้นที่ 35 บาททันที ซึ่งอัตรานี้ใช้มานาน 22 ปีจนถึงปัจจุบัน ท่ามกลางต้นทุนการใช้ชีวิตของคนขับแท็กซี่ที่เพิ่มขึ้นทุกปี
ก็ มันก็ คนผู้โดยสารจะขึ้นก็ต้องขึ้นเหมือนเดิมอะครับ เพราะว่าในต้นทุนแท็กซี่มันก็ ค่าใช้จ่ายมันก็มาสูง
น่าจะน้อยนะ น่าจะน้อยเพราะน่าจะมีผลอะเกี่ยวกับพวกเศรษฐกิจพวกอะไรด้วยนะ น่าจะน้อยลงอะครับ
ขนาดแค่35 บาทนี่ยังแทบจะบ่นหรือว่าแพง น้อยน้อยแน่นอน ถ้า40 บาทโอเคกำลังดี40ปรับ40 บาทนี่ถือว่าโอเคกำลังดี
ก็มีอาจจะน้อยลงเพราะว่าไงอะเพราะว่าบางทีก็ใกล้อย่างเงี้ยครับใกล้ก็ต้องเสีย50 บาทใช่ไหม อาจจะน้อยลงนะ
ผมว่าน้อยแน่ เพราะบางคนปุ๊บโอ้โหแค่นี้เอง50
แท็กซี่มิเตอร์ขับแซงพอแจ้งบ่ได้แข่งขัน
เหล่าคนขับแท็กซี่จึงร้องไปศาลปกครอง เพื่อขอปรับอัตราค่าแท็กซี่ จากเดิม 1 กิโลเมตรแรก 35 บาท เป็น 2 กิโลเมตรแรก 50 บาท ตามด้วยกิโลเมตรที่ 2 ถึง 12 เป็นกิโลเมตรละ 5 บาท กิโลเมตรที่ 3 เป็นต้นไป คิดกิโลเมตรละ 12 บาท เมื่อใช้บริการเรียกรถผ่านศูนย์แท็กซี่ให้ไปรับถึงที่ จากเดิมคิดค่าธรรมเนียม 20 บาท ก็ขอปรับเป็น 50 บาท และการเรียกแท็กซี่จากท่าอากาศยาน จากเดิมผู้โดยสารต้องจ่ายเพิ่มที่ 50 บาท ขอเป็น 100 บาท แต่ทั้งหมดก็ยังไม่ได้ผลด้วยเหตุผลจากรัฐบาลหลายยุคที่มักจะพูดกันอยู่เสมอว่ากระทบค่าครองชีพของผู้ใช้บริการ ความพยายามขอขึ้นราคามิเตอร์แรกยังมีต่อเนื่อง เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมเมื่อปีที่แล้ว กลุ่มแท็กซี่ให้เหตุผลอีกครั้งว่า เนื่องจากได้รับผลกระทบจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อชุดที่ผ่านไป ให้ปรับขึ้นราคาค่าแก๊ส LPG ภาคครัวเรือน จึงรวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อขอให้มีการปรับขึ้นอัตราเรียกเก็บค่าโดยสารเริ่มแรกจาก 35 บาทเป็น 50 บาท แต่ก็ได้รับการปฏิเสธ ราคาแก๊ส LPG ที่ปรับขึ้นในส่วนของภาคครัวเรือนไม่เกี่ยวกับภาคขนส่ง ขณะเดียวกันแท็กซี่ใช้แก๊ส LPG เป็นเชื้อเพลิงเหลืออยู่เพียงแค่ 33% ของแท็กซี่ที่จดทะเบียนทั่วประเทศกว่า 110,000 คัน และแท็กซี่อิสระอีกกว่า 37,000 คัน
ค่าแก๊สค่ารถค่าอะไรแล้วแต่ว่ารถเช่ารถไม่เช่า ค่าแก๊สก็แพงขึ้น
อยู่ได้ก็ยังโอเคใช่ครับ
ไม่โอเคนะครับว่าต้นทุนมันมาสูงจริงๆช่วงนี้ถ้าคนขับแท็กซี่จะรู้
แต่ถ้าปรับระยะทางได้ปรับระยะทางจะดีกว่า
ถ้าวิ่งใกล้ๆนะไม่มีผลกระทบแต่ถ้าไกลๆนี่มิเตอร์ขึ้นช้ามาก
ผลกระทบอะไม่มีอะครับ
ถ้าเป็นรถเช่าก็จะยิ่งหนักลงไปอีก ค่าแก๊สวันหนึ่งมันก็เติมหลายร้อย
มิเตอร์ถ้าวิ่งไกลๆนะ น้อย ได้น้อยมากนอกจากจะส่วนมากเขาจะรับเหมาอย่างเดียวและแก๊สก็แพงด้วยเดี๋ยวนี้
จริงอยากให้ขึ้นนะ อยากให้ขึ้นเพราะทองสิ่งทุกอย่างมันขึ้นหมดใช่ไหมแท็กซี่ก็ยังเหมือนเดิมตลอดมิเตอร์เหมือนเดิม
แต่ถ้าปรับระยะทางจาก ไปกิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งอ่ะก็ ล่นมาอีกหน่อยเพราะว่าถ้ากิโลขึ้น2 บาทกว่าจะไปก็ เยอะอะ ถ้าไปไกลก็ไม่คุ้ม นะฮะเพราะว่าบางทีขากลับคือไม่มีลูกค้า
แท็กซี่มิเตอร์ขอร้อง แท็กซี่มิเตอร์ขอร้อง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 อย่า
การขอขึ้นค่ามิเตอร์แรกจาก 35 บาทเป็น 50 บาทนั้นอาจกลายเป็นดาบสองคม คนขับรถแท็กซี่บางคนต้องการให้ขึ้นค่ามิเตอร์เพราะไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายรายวัน แต่บางคนก็กลับมองว่า 35 บาทในทุกวันนี้ก็ยังหาผู้โดยสารได้ยากเหมือนกันเพราะสภาพเศรษฐกิจที่ซบเซาสภาพการจราจรติดขัดที่แก้ไม่หายขาดอย่างยั่งยืนแต่อยากให้ปรับระยะของมิเตอร์ให้ขึ้นไวกว่าเดิมมากกว่าที่จะมาปรับราคาเริ่มต้นของมิเตอร์ขณะที่ในความคิดเห็นของผู้ใช้บริการแท็กซี่นั้นมองว่าหามิเตอร์แรกปรับราคาเป็น 50 บาทก็คงจะไม่ไหวไม่อยากใช้บริการนอกจากจำเป็นจริงๆซึ่งอาจจะหันไปใช้ทางเลือกอื่นในการเดินทางที่มีราคาถูกมากกว่า
รถเก๋งของพี่มีป้ายแท็กซี่อยู่บนหลังคา ดาวจากเงินจำนองนาผ่อน
เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงการเมืองในประเทศไทยเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ประกอบกับมีการแก้ไขปัญหาเรื่องรถบริการสาธารณะโดยเฉพาะการจัดระเบียบรถแท็กซี่จึงทำให้กลุ่มรถแท็กซี่เรียกร้องขอให้มีการปรับขึ้นค่าโดยสารมิเตอร์อีกครั้งเริ่มต้นเป็น 50 บาทคสช.จึงได้นำเรื่องไปพิจารณากันอีกครั้งบนเหตุผลของการเข้ามาจัดระเบียบแท็กซี่เนื่องจากต้องการให้เกิดความเป็นธรรมทั้งแท็กซี่และผู้โดยสาร
ใช่ไหมฮะอย่างโอเคอย่างพวกผมอย่างเนี้ยชอบอ่ะคือขึ้นลงขึ้นลงอ่ะชอบเพราะเราก็จะได้คือสตาร์ท35แต่ถ้าไปอย่างเนี้ยอย่างถ้า10กว่ากิโลเนี่ยไปกลับนี่คือต้อง20กิโลแล้วแต่ไป10กิโลก็80กว่าบาทแต่กลับมาก็ต้องชั่วโมงกว่า
รถแท็กซี่บางคันยังคงต้องวิ่งให้บริการทั้งกลางวันและกลางคืนคนขับแท็กซี่ยังคงต้องทำงานเป็นกะตั้งใจทำมาหาเช้ากินค่ำกันต่อไป ซึ่งเฝ้ารอคอยกับการร้องขอปรับขึ้นมิเตอร์แรก ขณะที่บางคันยังคงมีการปฏิเสธผู้โดยสารอย่างต่อเนื่อง บางคันยังคงชวนผู้โดยสารพูดคุยเรื่องการเมืองทั้งที่ความคิดเห็นอาจไม่ถูกอกถูกใจ บางรายยังคงขับรถด้วยพฤติกรรมที่ไม่รู้จะเรียกว่ามีมารยาทหรือไม่ ทั้งหมดคือสิ่งที่ผู้โดยสารสัมผัสได้จากบริการในมิเตอร์แรก 35 บาท หากบริการดีขึ้นจริงอย่างน่าใจหายเมื่อค่ามิเตอร์แรกปรับเป็น 50 บาทก็น่าจะลองเสี่ยงกันสักครั้งนะครับ
ตระเวนทั่วเมืองพ่นสีเขียวเหลืองรอผู้โดยสาร หักค่าแก๊สเหลือค่าน้ำมันชีวิตรายวันจึงมีค่าแรงเครื่องเสียงแห้งๆสีดีรุ่นโคงลำ